เราจะเอาน้ำไปให้น้องไก่นะคะ ไปน้องข้าว
สวัสดีครับ Jeg skal ned og lægge tørre blade og køre rig ned i rederne for hønsene.
Ja.
Og så skal jeg også give dem havregryn.
Ja, men hvorfor du skal lægge tørreblad?
Sådan at det dufter op i reden.
Aha.
Dufter godt for mine høns.
Hvor skal du lægge den?
I rederne, redekasser.
โอเค Ja. สวัสดีค่ะ อยู่กับ Our Chickens Eggs นะคะ วันนี้เราก็จะเหมือนเดิมค่ะ ไปเลี้ยงไก่ วันนี้เรามาสายหน่อยค่ะ แปดโมงแล้ว
Og faktisk har vi også lavet sådan, at man kan bruge redskaber på det.
Good morning เด็กๆ
Skal vi ikke i hvert fald se, om der, så, om der er nogle æg, inden de kommer ud? Så vi kan se, hvor, hvor, hvordan de ligger. Altså, jeg, jeg, jeg plejer, plejer at se, at de ligger sådan, sådan en agtig firkant.
ขอโทษ Good morning ไก่จ๋าป่าต้อง
Så så skal jeg lige
ไอ้
jeg, jeg, jeg skal se, hvordan de ligger.
โอเค น้องข้าวอยากจะรู้ว่าน้องไก่นี่นอนกันยังไงนะคะ
Om vi har fået nogle æg imens.
De er klar at komme ud. <laughs>
Øh. Jeg tror, vi skal rense den redekasse der, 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 der er lort i den.
ไปดู ก็ น้องข้าวก็จะไปเปิดน้องไก่นะคะ
Så kan vi godt lukke.
ตอนนี้เราก็จะมาล้างน้ำนะคะ ถังน้ำค่ะ ล้างถังน้ำก่อน ได้ยินเสียงไหมคะ เขาเตรียมจะออกมากันแล้วค่ะ พอเราล้างถังน้ำเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่ค่ะ มีแมลงหล่นลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่จุลินทรีย์ไป สองฝานะคะ น้ำนี่หก หกลิตรค่ะ เราใส่แบบเจือจางค่ะ ไม่ได้ใส่แบบเข้มข้น เพราะว่าอันนี้เป็นการป้องกัน เราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาได้แล้วก็ จับแบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอา ไป เอาไปวางไว้ใน แมลงอะไรหล่นลงไปอีกแล้ว อย่าเว้นได้ลิตร จากนั้นเราก็จะให้อาหารนะคะ นี่คืออาหารค่ะ ไอ้ที่ไฟก็ไม่เกิดนูไฟก็อาร์เตส ล้างทำความสะอาดอันนี้ค่ะ เขาก็จะคว่ำนะคะอันนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ แบ่งใส่เลยจ้ะ เพราะว่าน้องไก่นี่จิกกันมาก วันนี้เราผสมหัวอาหารเยอะหน่อยนะคะ Du må gerne gå ind nu. น้องข้าวก็จะไปเปิดเขาอะค่ะ
นี่ นี่
Jan Christian, åbner den døren også. Det er nu.
Der er ikke nogen hernede.
Ja. Og så åbner døren.
Alle.
ตัวสุดท้ายลงมานะคะ Jan Christian, kan du tage det net ud?
Ja.
อ๋อ ตัวสุดท้ายยังไม่ลงมา ค่ำเนอะ ตัวสุดท้ายยังอายอยู่นะคะ มาเร็ว เวแม่ได้ซะนะ ค่ำเนอะ ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ รัง สวัสดีค่ะ Our Chickens Eggs วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บไข่อีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าเราพาไปเลี้ยงไก่เนาะ แล้วก็อากาศวันนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ถ่ายวิดีโอไม่ทันเสร็จนะคะ แบตหมดค่ะเมื่อเช้าอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงน้องไก่ของเราเป็นยังไงสบายดีไหม ไข่ให้เราไหม วันนี้เราก็ตอนนี้บ่ายสองแล้วค่ะ หลังบ่ายสองก็จะต้องไปดูนะคะว่าเขาอึใส่ถังน้ำไหม ไม่รู้ว่าเรียกไก่ว่าอึได้ไหม ก็ขี้ไก่เนาะ สวัสดีเด็กๆ ไก่จ๋าป๋าโต้งเป็นไงสบายกันดีไหม โอ้ ขอเก็บไข่หน่อยนะ เอา นี่อย่าจิกกันอย่าทะเลาะกัน มาเรามาดูไข่กันทุกคน ว้าว สวัสดีจ้า ไอ้นั่นไม่มีไข่นะคะตรงนั้น โอ้ สวัสดีจ้ะ มีไข่อยู่ตรงนู้นหนึ่งฟองนะคะ ขอเก็บไข่หน่อยนะ ซูเซก ซูเซก ขอเก็บไข่หน่อยนะ อุ้ยอุ่นๆเลยค่ะทุกคนนี่อุ่นๆเลย โอ้ไข่ขนขนนี่เป็นแม่ไก่สงสัยสตรีปแน่ๆเลย แอริสตรีป ฮะ ขอเก็บไข่หน่อยนะ มีไข่ให้เราเปล่าซูเซก ซูเซกมีไข่หรือยัง ไข่เสร็จยังซูเซก อ๋อ ไข่เสร็จยังซูเซก อ๋อ มาทีหลังแล้วกันนะ สตรีปอะ บายบาย ขอบคุณนะ โอ้ย ขึ้นมากันเต็มเลย สงสัยเป็นเพราะว่าพ่อโต้งเนี่ย มาอยู่ที่ รังมาคุ้ยเขี่ยบนบ้านนั่นเอง น้องไก่ก็เลยไม่ไข่นะคะ ดู อ่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่าน้ำเป็นยังไงเปลี่ยนน้ำกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็แบบโอ้โหรอกันนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำให้เขา เดี๋ยวไปเก็บ ผักกันค่ะ คือเขาอยากกินผักแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังไม่ได้เก็บผัก แล้วจะเก็บตรงไหนดีล่ะคะ ตรงไหนที่แบบดูไม่แก่มากเนาะ เรามาเก็บตรงนี้ค่ะ นี่ สเวเดอร์โคนะคะ ก็คือผักสลัดตามธรรมชาติ เราเก็บตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ เราก็ทำความสะอาดสวนไปด้วยนะคะ เป็นการทำความสะอาดสวนไปด้วย คือจริงๆแล้วเราต้องปล่อยให้เขาออกมากินแหละ แต่คุณแม่น้องข้าวยังไม่ได้ปล่อย เพราะว่ามีบางตัวนะคะ ที่บินเก่งเหลือเกิน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะล้นมือ เราก็จะค่อยๆเก็บแบบนี้ ผักป่าหญ้ากินได้ตามธรรมชาตินะคะ คนก็กินได้ค่ะ ไก่ก็ชอบกินค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มแก่แล้วจริงๆก็คือจะต้อง เรียกว่าเอามาสับแล้วกันนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ แต่คุณแม่น้องเขาก็ไม่สับหรอก เขาก็จิกกินใบไปอะไรไปไงค่ะ ผักฟันสิงโตเขาก็กินค่ะ แต่ว่า ช่วงแรกที่เอาให้เขากิน สองสาม วันแรกนะ เขาท้องเสียคุณแม่น้องเขาก็เลย จะไม่ให้กิน ผักฟันสิงโตหรือว่าดอกนะคะ วันนี้เขาคงจะแปลกใจเพราะว่าคุณแม่น้องข้าวเอาบุหงารำไปไปไว้ที่ ที่รังของเขาโปรยที่รังให้มีกลิ่นหอมนะคะ เขาก็เลยไข่ช้า คือเขาคงจำไม่ได้ว่าตรงนี้ใช่รังที่เขาไข่เมื่อวานหรือเปล่าประมาณนั้น ตอนที่เขาเกิดใหม่ๆเนี่ยค่ะ สเวโรโคผักสลัดตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ ก็สามารถเก็บยอดอ่อนของเขานะคะ มาทำแบบบะช่อตำลึง คุณแม่น้องข้าวเคยทำที่บ้านใหญ่ไทยชามนะคะ เนี่ย ตอนที่เขาเกิดแบบเนี้ย ยอดอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย บะช่อตำลึงอร่อยค่ะ ก็ทำกินครั้งสองครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นใบ ใบแก่แล้วเนี่ย เขาจะกลิ่นค่อนข้างแรง ผักชีล้อมเนาะ อุ๊ย ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินเสียงไหม เสียงบอกว่าฉันไข่เสร็จแล้ว เสียงกระตาก ใครเนาะ ใครร้อง ใครร้อง โอ้ ดีแอบพูนซูเซก ไข่เสร็จแล้วเหรอ ไข่ให้แม่กินเหรอวันเนี้ย อะ ไข่ให้แม่กินเสร็จแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอาสลัดไปมัดนะคะ แล้วเราก็จะไปดูไข่กันอีกรอบค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่า แม่ไก่จ๋าซุสเซกสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ไข่ให้เราเป็นสีอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้นี่คือแม่ไก่เขาก็ตากเนาะ ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเขาไข่หรือเปล่า เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งจ้ะ เอ้า ก็ยังอยู่นี่นะ ยังไม่ไข่ใช่ไหม โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว แล้วตัวที่กระตากนี่ไข่อยู่ตรงไหนล่ะ ไข่ไว้ตรงนี้เหรอ ไหนดูสิ ต้อง ต้องมาอีกแล้ว ป่ะ ยังไม่มีไข่นะต้อง ยังไม่มีไข่นะคะทุกคน ยังได้ไข่อยู่แค่ลูกเดียวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ
Grøn. Øh, det går sådan der.
โอ้ย
Nej.
Kan du holde her? Kan du holde op? Hold op det her. โอ้ยพี่น้องจ๋า
Øv. Øh. Det er nok lidt øv, det der.
อ่ะ โอเค
Alle er der hul i.
Ja, det er to grønne nu. อีวันนี้ได้ไข่สีเขียวสองใบนะคะ โอ้โห เนื่องจากว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ่อ อ่ะ อย่างไข่เซนทาเด่นไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไข่สีเขียวเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นรูนะคะ